สวัสดีครับผมเอิร์ธนะครับผมช่วงนี้เนี่ยผมก็กังวลในเรื่องของริ้วรอยที่มาก่อนวัยอันควรครับผมแถมผมเนี่ยไม่เคยฉีดโบท็อกซ์ที่ไหนมาก่อนเลยแต่วันนี้เนี่ยผมมั่นใจมากครับกับที่ G Clinic เพราะที่ G Clinic นะครับผมทุกเคสที่จะมาฉีดที่นี่นะครับจะต้องได้สแกนตรวจสอบว่าเป็นยาแท้
Wow.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับขั้นตอนการฉีดโบท็อกซ์ของที่ G Clinic ครับผมคุณเนี่ยจะได้ยาแท้ปลอดภัยและเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะลดริ้วรอยหรือปรับรูปหน้านะครับผมก็ผมแนะนำมาที่ G Clinic ได้เลยครับ
Wow.